อุ้ย
อันนี้จ้ะ
ใช้มือเลยเหรอจ๊ะ ว้าย ขอบใจนะจ๊ะเออ
จ้า
เท่าไหร่ละจ๊ะ
อ๋อไม่ได้ขายหรอกจ้ะ แบ่งกันกินจ้ะ
โอ้
หนูหนูนะจ๊ะ อ๋อจ้า
วิถีของราษฎรนี่ ช่างเรียบง่ายแต่อบอุ่นเหลือเกิน เอ่อ ไว้
จะซื้อเหรอจ๊ะ
แค่ไม่เคยเห็นของจริงใกล้ๆแบบนี้มาก่อนเลย ไม่คิดเลยว่ากว่าจะได้แต่ละเมล็ดอ่ะมันจะเหนื่อยขนาดนี้
บางปีก็ฝนตก แดดออกน้ำหลากแห้งแล้งสูญเสียหมดไม่ว่าจะเป็นแรงความหวังแต่ทั้งหมดนี้ก็เพื่ออยากให้ลูกหลานมีชีวิตอยู่ต่อเพคะ
พวกชาวบ้านไม่ได้ต่ำสักเลยสักนิด แล้วนี่แล้วนี่มันแย่จริงๆเลยอะ
พระมเหสีเสด็จไปตลาดไหมเพคะ
โอ้โห เฮ้ย น่ากินจัง โอ้ย นั่น เราอยากซื้ออันนั้นข้าวเม่าทอดใช่ไหมจะเอาไปถวายเจ้าพี่ให้เสวยตอนบ่าย สีกลีบบัวเชียว ไปก่อนนะ
เอ็งเอาอัดมาเพียงพอใช่ไหมวะ
อืมก็น่าจะพออยู่นะนี่ก็เยอะอยู่แหละ
สวยจังเลยอ่ะ
โอ้โห เยอะเกินคาดเลยวะ
เออดิ
กตัญญูเชียว ช่วยยายขายของเหรอจ๊ะ
จ้ะ
หลานเราอ่ะก็เก่งเหมือนกันเลยนะอุ้ยไม่อยากจะเล่าลบอ่ะกล้าหาญมากเลยนะช่วยสู้กับหมอผีด้วยจนพวกนั้นลากไปหน้ากองไปเลย
แต่ก็เล่าอยู่นั่นแหละไม่คนสวย เด็กอะไรจะมีพลังทักขนาดนั้นเอาอะไรบ้าง
ถ้างั้นเอาเอานี่เอานี่ด้วยนะ
ไอพิษเอ็งเอ็งบอกไปสิวะ
เอาทุกอย่างเลยใช่ไหม
เฮ้ยเอ็งนั่นแหละไปบอกไอ้สนบอกไปบอก
อะไรกันอ่ะสองคน เอาอัดมาจ่ายสิ
อัดเราหมดแล้วพระเจ้าค่ะ
ฮะ ความรู้สึกนี้มันยังไงกันนะ ความรู้สึกที่อยากได้แต่ซื้อไม่ได้ความรู้สึกที่ต้องอดทน
พระราชมารดาทรงไม่เป็นอะไรใช่ไหมเพคะ
โอ๊ยตายจริง มันบ่วงจริงๆด้วยนะเนี่ย
เออให้หม่อมฉันไปหยิบยืมอัดมาก่อนได้นะเพคะ
ไม่ต้อง เราไม่อยากให้พวกเจ้าต้องเดือดร้อน เราไม่รู้ว่าเราจะได้กลับวังอีกเมื่อไหร่ ที่ผ่านมาเรามัวแต่จมอยู่ในตำหนักทองซะจนลืมตัว เราผิดเองอะ ที่ไม่ประมาณตน
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง